และสำหรับใครที่มองหาเว็บเติมเกมนี่เลยนะครับ ผมขอแนะนำเว็บ 24pay นะครับ เว็บที่เติมเกมที่ดีที่สุดนะครับ ราคาถูกและปลอดภัยแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะมีเกม Genshin Impact Arena Breakout PUBG Mobile One Punch Man The Strongest RoV และบัตรเติมเงินต่างๆนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็จะเป็น rate ราคาสำหรับ One Punch Man ที่ผมเล่นอยู่นะครับ และใครที่สนใจก็สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ที่ผมปักไว้ในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับนะ ขอฝากไว้ด้วยกันนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ nicekung ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ วันนี้ก็อยู่เซิร์ฟเวอร์ 517 นะครับ โอเคผมวันนี้ทำการจะมาปั้นซอมบี้แมนระดับ UR Pass 4ขั้น 2 ตั้งแต่เวล 1 นะครับ มาดูกันว่าวันแรกพลังจะได้สักเท่าไหร่นะสำหรับการสุ่มมา ซึ่งผมก็ได้ทำการมาสุ่มวันที่ 7 นะครับ ซึ่งมันก็ผ่านมาประมาณ 1 อาทิตย์นะครับนะ คือแบบโคตรเกลือเกลือสุดๆเลย โอเคอะพลังเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ประมาณ10ล้าน9แสนนะครับนี่นะเป็น part 2นะ ซึ่งก็ part 2ก็มีความเร็วนะครับ เพิ่มให้นะจาก32%นะครับกลายเป็น 40%นะก็ขึ้นมาประมาณ 8%ก็ถือว่าดีนะครับสำหรับตัว buff speed นะจำเป็นมากๆเลย โอเคมาดูกันนะครับว่าวันนี้จะปั้นได้พลังสักขนาดไหนสำหรับตัวซอมบี้แมนระดับ UR โอเค โย่ถามหน่อยครับว่าไงลุงตู่ถามอะไรวะ เอ้ามาโอเคผมนะอย่าของการเริ่มจากเลเวลเลยละกันนะไปยัดกระป๋องเลยละกันโคล่านะ โอเคมาดูกันนะครับว่าจะได้พลังสักเท่าไหร่นะสำหรับซอมบี้แมน ใครคิดว่าได้พลังเท่าไหร่อย่าลืมคอมเมนต์ได้ละกันนะส่วนตัวผมเดาไว้สักประมาณ25 ล้านไปนะ จากการเดาเล่นๆไม่รู้กันนะครับว่าจะถึงหรือเปล่านะสำหรับตัวซอมบี้แมนนะ สัก25 ล้านไปแบบเบาๆนะ โอเคอะไป ไม่รู้กันนะครับว่าวัตถุดิบนี่คือจะพอหรือเปล่านะจะไปได้สักขนาดไหน ไป ปั้นยาวๆนะ น่าจะได้ประมาณเลเวล100 กว่าๆนะสำหรับซอมบี้แมน เพราะว่าก็ได้ทำการไปรีของตัวสายอาวุธมานะน่าจะไปได้ไกลอยู่ สัก20 ล้าน 20 ล้านก็มีส่วนนะอาจจะมีส่วนอยู่20 ล้าน โอเคเพราะว่ามันเป็นตัวโจมตีความเร็วนะมันไม่ได้เป็นแบบโจมตีเปอร์เซ็นต์ล้วนเนี่ยพลังอาจจะน้อยหน่อย นะ ไป โอเคผมนะกรอบม่วงเรียบร้อยละไปเราไปกันยาวๆนะสำหรับเลเวล เราปั้นให้ดูสดๆร้อนๆเลยตั้งแต่เลเวล1นะ กรอบทองเรียบร้อยแล้วตอนนี้11 ล้านเลยโหดๆโอ้11 ล้านน้อยไปนะนี่11 ล้านละเป็นไง นะ20 ล้านก็คงน่าจะแค่หน้าปากซอยนะสำหรับ20 ล้านแค่ใส่ทักษะน่าเต็มนะ20 ล้านนะหยอกเล่น ไป ทักษะวันนี้ก็ดองไว้เยอะอยู่เหมือนกันนะทักษะนะดองไว้ประมาณ 2,000 ฝาอันน่ะดองไว้เยอะมาก ไปกรอบทอง4ขีด แล้วก็ไปกรอบทอง5ขีดกันต่อเลยยาวๆนะ ไป โอเคต่อไปน่ากรอบแดงแล้วนะ ไปกรอบแดงเรียบร้อยพลัง11ล้านอยู่เหมือนเดิม ไปกดนี่เลยกันนะเพื่อความรวดเร็ว นี่นะง่ายๆ <laughs> ไม่ต้องกดกระป๋องให้ค้างด้วยนะ นี่กดคลิกๆเอาเลยง่ายๆโอเคอะใกล้ขึ้น12ล้านนะอีกนิดนึง ไปกรอบแดง3ขีด ไปครับผมนะ4ขีด แล้วก็ นั่นจะขึ้นเป็นกรอบลุ้งนะเรียบร้อยพลัง12ล้านเรียบร้อยนะครับตอนนี้นะ โอเคน่าจะได้ประมาณนี้สำหรับตัวการปั้นเลเวลนะได้อยู่ที่1เลเวล122นะครับเพราะว่า ใบรับรองมันหมดนะเดี๋ยวค่อยๆฟาร์มแล้วกันนะสำหรับตัวใบรับรอง full return น่าเอาไหมครับก็น่าเอานะสำหรับ full return นะโอเค ไป จัดเลยละกันนะผมนะ limit ไป ยาวๆนะ limit เรามีอยู่10,000กว่าเองอะ limit ดองไว้น้อยนะเพราะว่าส่วนใหญ่คือเอาไปอัพให้ตัวหลักๆหมดเลยนะสำหรับ limit ตัวพลังเยอะสุดในทีมผมเพิ่ง18ล้านเอง18ล้านก็ค่อยๆเล่นไปนะกันนะค่อยๆอัพไป ไปครับผมนะ limit อัพยาวๆน่าจะมีแบบกดทีเดียวแล้วแบบอัพ limit ตันอะไรอย่างงี้เนาะ แหม มันต้องมานั่งกดอัพทีละครั้งอย่างเงี้ย ไป limit 7ชาลันโคหน้าปั้นไหมครับชาลันโคนี่คือน่าจะเป็นไซตามะไหม <laughs> ไซตามะร่างปลอมตัวนะชาลันโค เดี๋ยวเจอชาลันโค UR หมัดเดียวหลับ6ตัว นะต่อให้10-1ก็เอาไม่ลงเจอหมัดเดียว <laughs> หลับหมดดงนะ โอเคอะ limit 11เรียบร้อย ไป โอเคผมนะ limit 12ชาลันโคตัวโคตรเก่งเลยนะชาลันโคนะ ไป limit 13ละ ใครที่อยากสนับสนุนสามารถ donate ได้ครับผมนะที่ลิงก์ปักหมุดนะขั้นต่ำ10 บาทขึ้นจอนะครับเพราะว่าตอนนี้คือปรับไว้เป็นของฟรีอยู่นะ ใครที่อยากให้ donate ได้ไม่จำกัดสามารถ support ได้นะผมจะได้ไปซื้อตัว219 บาทในแอป Easy Donate นะมันจะได้donate ได้ไม่จำกัด ไม่งั้นคือของฟรีมันจำกัดนะ สุ่มอาวุธไปยังครับยังไม่ได้สุ่มนะครับตอนนี้คืออัดคลิปปั้นอยู่นะ ตอนนี้ limit 17ละ อาวุธน่าจะจัดนะครับผมนะ3ดาวพอละ4ดาวไม่ไหวนะ อีกอันหนึ่งอย่าเอาไปให้ราชาทะเล UR ดีฝ่า โอเคอะ limit 18แล้วก็ limit 19นะ โอเคน่าจะได้ประมาณนี้สำหรับตัว limit นะเพราะว่าเราดองไว้นิดเดียวเองอะ โอ้เสียดายอยู่เหมือนกันโอเคหมดเรียบร้อย ต่อไปผมนะไปกันที่ปลดขีดดาวเลยแล้วกันนะผมนะไป3ดาวเลยแล้วกันไป3ดาวขึ้นมาอีก160,000นะ ขึ้นเยอะอยู่เหมือนกัน ต่อไปผมนะ4ดาวโอ้ขึ้นมาอีก200,000ไปผมนะ4ดาวบับบับบับ เป่ง ไปผมนะ4ดาวขึ้นมาอีก300,000โหโคตรเยอะนะ <laughs> เยอะมากเลยโอเคแล้วก็ปลดดาวไปหน่อยนะแล้วก็รับเศษมา แล้วก็ปลดทักษะ แล้วก็เศษขาดนิดนึงเดี๋ยวไปรับในหน้านี้ก่อนนะ อีก5เศษโอเค อ่ะ แล้วก็ยัดกันไปอีกหนึ่งขั้นอ่ะโอเคไข่ประมาณ5ช่องนะครับคิดว่าน่าจะฟาร์มไม่นานมากนะเพราะว่าเราสุ่มมา part 2นะไม่ได้เศษเยอะมาก ต่อไปผมนะปลุกตื่นดาวม่วงไป ไม่รู้กันนะครับว่าจะได้สักกี่ดาวม่วงนะเพราะว่า <laughs> ตายฮีโร่หมดนะตายฮีโร่ไม่เหลือเลย อาจจะต้องมีการรีตัวละครทิ้งบ้างแหละนะทรงเนี้ย โอเคมีอยู่15อันเองเรียบร้อยต้องรีแน่นอน1ตัว ตัวไหนจะเป็นเหยื่อของเรา ซุยริวไหม หรือดักชาดี ขอเป็นดักชาแล้วกันนะเพราะว่าซุยริวมันยังใช้ได้อยู่นะ โอเคอะดักชาย คืนค่ามา ไปให้ผมนะเหยื่ออารมณ์ของเราเรียบร้อยดักชายแตก ไปให้ผมนะ2ดาวม่วง ไป โอเค2ดาวม่วงเรียบร้อย อ่ะมันต้องให้เราไปอัพ item เฉพาะกับตาเฉพาะนะครับเดี๋ยวค่อยไปอัพแล้วกันนะอ่ะรับมาอีก5เศษ อ่ะโอเคต่อไปครับผมนะทักษะ อ่ะ ทักษะนะครับฮีโร่ดองไว้ทั้งหมด 1,400 นะคิดว่าน่าจะพอแหละไม่พอก็เดี๋ยวไปเบิกเพิ่มมานะ มีดองอยู่เพียบเลยนะหลายพันเลย ใส่เลยแล้วกันนะ6แผ่นมา เจาะเลย1แผ่น มา เดี๋ยวดูซิว่าจะได้พลังสักเท่าไหร่สับตัวซอมบี้แมน25 ล้านที่ดาวไว้ จะถึงหรือไม่ นะ ไป เฮ้ยผมลืมไปอย่างหนึ่งเลยว่ะ ลืมว่าอันนี้มันจะต้องอัพเลเวล2นะโอ้โหมันเดี๋ยวขอไปฟาร์มทีนึงนี้ <laughs> ลืมเลยนะไม่งั้นเดี๋ยวมันเจาะไม่ได้หนึ่งหน้าลืมเลย เดี๋ยวขอ เปลี่ยนเป็นซอมบี้แมนแป๊บนึงนะลืมเลย นะลืมเลย ซอมบี้ UR ตัวไหนวะ นี่เกือบไปเอาซอมบี้แมนล่าง2นะหรือเกือบ อ่ะโอเคแล้วก็เปิด เอามาแทนเด็กนะ จะได้เป็นเศษ อ่ะ1ทีเรียบร้อย ไม่งั้นเดี๋ยวมันเปิดทั้ง3ให้ได้นะลืมเลย บนทีครับเหรออย่าไปย้อนอ่านให้นะเดี๋ยวผมขออัพตัวละครไปหนึ่ง เพราะว่าอ่านคลิปไปด้วยนะเดี๋ยวมันจะนานเกิน ฮึบโอเคเรียบร้อยอ่ะเปิดไป มาแล้วก็แผ่นสุดท้ายปรับเขาให้ ทักษะที่เอามาใส่น่าจะเอามาจากโบลอสนะเดี๋ยวขอดูโบลอสแป๊บหนึ่ง โบลอสอะแทงเวล7 2อัน นะ แล้วก็กระบองเหล็กมาขอยืมก่อนนะกระบองนะเดี๋ยวเอามาคืนทีหลัง ขอโดก่อน อ่ะโอเคซอมบี้แมนมาแผ่นแรก หมายผมนะแผ่นแรกโอลมาดเวล7ใส่ไปบับคือมาอีก400,000โอ้460,000นะ โอ้ my god แล้วก็แผ่นที่2มีอะไรบ้างไหมเนี่ยโอ้โหมีเด็ดต้านขีเวล6อ่ะใส่ไปก่อนแล้วแผ่นต้านขีเวล6นะขึ้นมาอีก360,000นะ แล้วก็อันนี้ผมนะเป็นแทงเวล7นะ บับเขาให้490,000โอ้ แล้วก็แทงอีก1อันนะ ปรับ490,000โอเคแล้วก็อีก1แผ่นนะ บับ4โอ้500,000แล้วอันนี้นะ แล้วก็อันสุดท้ายนะมันไม่มีอะไรเด็ดๆละเดี๋ยวผมขอไป เอาท่าไม้ตายก่อนแล้วกันนะมีแผ่นทักษะดองไว้อยู่เวล7นี่นะเอาเป็นต้านคิมาเลยแล้วกัน นะอุตส่าห์ดองไว้ นะ ต้านคิโอเคกำแพงแข็งนะ มาแล้วก็มาใส่ให้เลยแล้วกันหล่อๆเลยแล้วกันนะซอมบี้แมน แบบหล่อๆเลย ต้านคิเลเวล7ใส่ไป อีก500,000นะเยอะมาก ต่อไปนะ ไอเทมเฉพาะ ไปเราอัดเลยแล้วกันนะไม่รู้กันว่าตังพอหรือเปล่า ไปตังพอไหมเนี่ย อ่ะโอเค280,000ไอ้2,800,000จ่ายไปคือมาอีก300,000อัพดาวก่อน1ดาว ปั๊บ140,000 2ดาว50,000 ต่อไปนะครับผมนะตาเฉพาะอ่ะยัดเลยแล้วกัน ไปผมนะจะได้สักขนาดไหนพอไม่พอเดี๋ยวค่อยไปรีตัวอื่นมาแล้วกันนะ น่าจะไม่พอแหละโอเคได้103เอง อ่ะเดี๋ยวขออัพตาพอกันแล้วกันนะ1ดาว160,000 2ดาว69,000ใช่ปะ69,000ตาระดับ S หมดนะไปอยู่กับตัวไหนหมดไว้ในตาระดับ S นะ เดี๋ยวผมขอเช็คแป๊บนึง ตาระดับ S รู้สึกเหมือนกับว่าจะอยู่ที่คิงนะ ตัวอื่นไม่น่าจะมีละ ตาระดับ S นะ อยู่ที่คิง UR หรอ ช่างมาแล้วกันนะเดี๋ยวผมขอเป็นรีเป็นคิงล่าง2มาแล้วกันนะตาเฉพาะนะ ได้มา2อันอ่ะ โอเคเอากันแล้วกันนะ2อันนะ อ่ะรีมา เดี๋ยวตัวอื่นค่อยว่ากัน ไป ได้4ดาวกันนะตาเฉพาะนะ4ดาวอ่ะ ไป69,000แล้วก็อันสุดท้ายมับ130,000โอเคแต่ว่าไอ้นี่มันหมดอะ มีตัวไหนให้เรารีบ้างไหมเนี่ย โอ้ตังก็หมดด้วย โบลอส มา โบลอสขอยืมของกันแล้วกันนะ โบลอสอ่ะโอเคคืนค่ามาเรียบร้อย ไปผมนะอัพกันต่อพลังก็ใกล้20 ล้านละอีกนิดนึง ไป โอเคเอา120ไปเลยนะ โอเคตายเรียบร้อยปั๊บอีก100,000เรียบร้อยผมนะตอนนี้พลังอยู่ที่19 ล้านนะครับผมนะของยังไม่ได้ใส่ ไปเดี๋ยวขอใส่ของแล้วก่อนละกัน โอเคของที่ใส่ในวันนี้ก็เป็นโจมตีความเร็วนะครับผมนะ6ดาวทั้งหมด4ชิ้นนะโจมตีความเร็วชิ้นแรกใส่ไป280,000ชิ้นที่2 280,000แล้วก็ชิ้นที่3 280,000แล้วก็อันสุดท้าย พลังขึ้นมาอีก390,000ตอนนี้ครับผมนะพลังรวมอยู่ที่20 ล้านนะต่อไปครับผมนะเป็นการ์ด buff นะ อันนี้ผมจะใส่ก็เป็น โบนัส speed ครับผมนะ3แถวอ่ะใส่ไป420,000ต่อไปครับผมนะการ์ดอาวุธ อันไหนอ่ะ อันนี้ปะอันนี้ผมนะเป็นอัตราขี้2แถวแล้วก็เป็นผลต้านทาน1แถวนะ ใส่ไป790,000โอ้นี่ขึ้นเยอะจริงนะ ต่อไปผมนะการ์ดระดับ S เราจะใส่เป็นอันนี้ผมนะ เพิ่ม damage โบนัสผมนะ1แถวแล้วก็อัตราลด damage อีก2แถวนะ ใส่ไป อีก800,000โอ้โหอย่างเยอะนะจุกๆกันเลย ตอนนี้พลังอยู่ที่22 ล้านนะอ่ะเดี๋ยวขอปลดสายหน่อยแล้วกันนะสายทีมพิเศษโอเคปลดเลยแล้วกัน หมายผมนะได้สักเท่าไหร่วันนี้ ไปขึ้นขั้น2โอเคขึ้นขั้น3อย่างรวดเร็วทันใจ อ่ะหนังสือใกล้หมดแล้วนะดองไปนิดนึง หมายผมนะขั้น4เลย บาปขึ้นมาอีก80,000อ่ะพอไหมหนังสือหมดเรียบร้อยผมนะ ต่อไปเป็นสายพิเศษอ่ะสายพิเศษอันกลาง โอ้มีตัวละครว่างว่างไหมเนี่ย ฟินิกแมนอ่ะยืมมาก่อน หมายผมนะปลดขั้น1 30เวลาหมดแล้วนะ เวลาหมดเดี๋ยวผมน่าจะลงละ ตัวละครหนึ่งอัพ ตายเฉพาะ1ดาว มีตัวไหนให้ยืมบ้างไหมเนี่ย มีตัวไหนให้ยืมบ้างไหม แบบหนึ่งนะ เฟย่าไม่ได้อะ โอเคน่าจะเอาจากไอ จริงๆผมเอาจากไอตัวนี้ก็ได้นะเพราะว่ากระบองเหล็กเดี๋ยว ไม่ได้อยู่ในทีมหลักนะกระบองนะอ่ะยืมมาก่อน โอเค ไปให้ผมนะอัพกันต่อเรียบร้อย หมด ต่อไปก็ เป็นโล่อมตะนะ โล่อมตะ อยากตัวไหนได้บ้าง G4 อ่ะเอามาก่อน อันนี้ก็ ซูเปอร์ดักชายอ่ะเอามา โอเคอ่ะปลดขั้นหนึ่ง บับขึ้นมาอีก47,000แล้วก็ตัวละครที่หนึ่งอัพ1ดาวใช่ปะ เดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะ อยู่กับเมทัลแบทอะเมทัลแบทมาก่อนนะเมทัลแบทนะ ไปผมนะขั้น2ปรับขึ้นมาอีก 47,000ต่อไปผมนะต้องเป็นไอเทมเฉพาะผมนะ3ดาวเดี๋ยวเราไปสุ่มกันคลิปหน้านะ โอเค ตอนนี้ผมนะพลังอยู่ที่23ล้านแต่ว่ายังปลดดาวม่วงได้อีกหนึ่งทีอะปลดดาวม่วงไป ผมนะ3ดาวม่วง ไปจัดเลยละกัน ไปผมนะ3ดาวม่วงบับขึ้นมาอีก 201,000โอเค เฮ้ยมันปลดได้อีกเว้ย อ่ะปลดได้อีกอ่ะแล้วก็ปลดอีกครับผมนะ มีอยู่400เก่าก็ใส่ได้หมดนะอออินไปเลย ตันไหม ออินไปโอเคผมนะตอนนี้พลังอยู่ที่ประมาณ23ล้านนะกับ24ล้านอะไรอีกนิดนึง โอ้โหนะใส่ก็เดี๋ยวค่อยๆฟาร์มไปละกันเราไม่รีบมาก ต่อไปดาวเราเหลือบ้างไหม ดาว กราฟดาวเราเหลือไหมเหลืออยู่95ใบนะอูเหลืออย่างเยอะเลย โอเคกราฟดาวเหลือเยอะผมขอการปลดทักษะให้เด็กหน่อยละกันนะเพราะว่าเอาพลังหน่อยละกัน ไป โอเคอะ เอาพลังให้ทีมหน่อยนะเพราะว่า ทีมเราพลังน้อยเหลือเกิน กราฟดาวหมด อ่ะใส่แผนให้เด็กหน่อยไปผมนะโอลมาดเวล6ปรับ 300,000แล้วก็เอาเป็นหัวใจเวล7ละกันนะบับ 280,000แล้วก็แผ่นนี้เป็น อะไรเดีย เอาเป็นแทงแล้วกันนะเวล4บับ 202,000การ์ดดาวเหลืออีกประมาณ70กว่าใบนะโอ้มันเหลือเยอะจังเลยวะเนี่ย อ่ะโอเค70กว่าใบก็ปลดเลยแล้วกันนะตังหมดได้อีกแผ่นเดียวแผ่นสุดท้ายหมดเรียบร้อย หมดเกลี้ยงนะตังตึงอ่ะใส่ไป คือมาอีก 203,000อ่ะ ดาวมันเหลือก็ขออัพของให้เฟย่าคืนละกันนะ62ใบ อ่ะอัพไปให้ผมนะอัพคืน ไปโอเค แล้วก็อัพอันนี้นิดนึง ฮึบ โอเคเหลือ6กราฟดาวนะ6กราฟดาวก็เดี๋ยวอัพอันนี้อย่างละทีก็พอละ โอเคหมดเรียบร้อยนะ โอเคอ่ะบับ แล้วก็บับ โอเค อ่ะ สมัยแมนที่ผมปั้นได้สูงสุดก็พลังอยู่ที่24,200,000นะครับผมนะก็คาดขึ้นไปประมาณ1ล้านนะครับผมนะก็นิดนึง โอเคพลังอยู่ที่24ล้านนะพลังโจมตีอยู่ที่1,400,000นะครับผมนะความเร็วอยู่ที่ 1,519 สำหรับตัว ความเร็วนะซึ่งก็เร็วได้ประมาณนี้ครับผมเพราะว่าเรายังไม่ได้อัพความเร็วตรงนี้นะ นี่ผมนะตรงนี้ยังไม่ได้เป็นความเร็ว โอเคซึ่ง กลยุทธ์ก็ดาวน้อยเหมือนกันนะ3ดาวเหมือนกันอันนี้ โอเคสำหรับคลิปการบ้านก็ประมาณนี้ครับผมนะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมนะ ไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย